สวัสดีครับช่างอ้อม OFFICIAL ครับ วันนี้วันว่างครับ มีอะไรทำครับไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปตกปลา ไม่ได้ออกไปเก็บเห็ดครับวันนี้พาชม โรงเพาะชำ นะครับบอนสีแล้วก็ พาชมบอนสี นะครับสวยๆบอนสีบานๆนะครับ นะครับ นี่คือเพาะชำไว้นะครับ ผมได้สั่ง หัวจากเพจนะครับหัวจากเพจหัวบอนสีจากเพจ มาผ่านะครับ มาผ่า เขาบอกว่าเป็นบอนสี ผีเสื้อสมุทรหกหลง เอ่อ อะไรอีกเนาะอีเหนาไก่สุดสงวนนี่แหละครับ แต่ผ่ามาแล้วครับพี่น้อง ผ่าออกมาแล้วมีแต่นกอ้อยต่อยครับ นกกระทานะครับ แอนเมิดครับเนี่ยนกกระทาครับ ผมช้ำไว้นะครับ มันงอกแล้วครับ งอกแล้ว แต่ ขอแนะนำนะครับพี่น้องคนไหนจะผ่าหัวบอนสีนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ทรายนะครับทรายก่ออิฐก่อปูนนี่แหละครับ นะครับเพาะนะครับ งอกเร็วครับงอกเร็วกว่าขุยมะพร้าวนะครับ แต่ว่าเราล้างน้ำ ให้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็น กุ้งไก่เซอร์ครับ กุ้งไก่เซอร์นี่ครับต้นน้อยผมชำไว้ครับ ต้นน้อยต้นน้อยมันชำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องลาหุนครับพวกนี้จะเป็นเรื่องลาหุนทั้งหมดครับแต่ส่วนนั้นจะเป็นนกกระทาครับ เป็นนกกระทา อันนี้ก็จะเป็นพญาจงอางครับพอดีได้ได้เงามันมาได้หัวมันมาครับเอามาชำไว้ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น เศรษฐีวินสันด่างครับแต่ด่างด่างบัวลายครับด่างแค่นี้ครับอันนี้ ได้คอมันมาครับ เขาตัดคอให้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่ครับ ต้นไม้สวยๆปลูกประดับบ้านครับอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของ กุ้งไกเซอร์ กุ้งไกเซอร์และกุ้งเดนมาร์กอันนี้กุ้งเดนมาร์กนะครับ อันนี้กุ้งเดนมาร์ก กุ้งเดนมาร์กอันนี้กุ้งไกเซอร์นะครับ จำสับสนครับ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์มีหัวใหญ่ครับนี่ คือผมบ่ผ่านะครับผมให้มันแตกหน่อยเองครับ กำลังแตกหน่อครับ บ่ต้องผ่าก็ได้พี่น้องถ้ามีหัวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ต้นข้างนอกต่อไป อันนี้ก็จะเป็นภูด่าง ต้นแม่จะเป็น ภูด่างยักษ์ครับนี่ภูด่างยักษ์ใบฉีกนะครับ ภูด่างยักษ์ใบฉีกแต่ว่าพอผมตัดยอดตัดน้ำมามันได้ก่ายครับเป็นภูด่างธรรมดาครับ เป็นภูด่างธรรมดาทำทรงพุ่มครับ อันนี้ก็เป็นแดงวัวต้นเล็กครับเพิ่ง แยกออกจาก ต้นแม่นะครับเมื่อวาน อันนี้ก็ เดินหมากไกเซอร์ครับผีเสื้อ อันนี้ก็ ช้างเผือกใบบัวงามๆพี่น้องสวยๆอันนี้เพิ่งเปลี่ยน นี่เพิ่งเปลี่ยนลิ้นใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องดาหุน ใบใหญ่ๆครับสวยๆนี่กัดสีว่าเต็มครับ จะเป็นช้างเผือกใบบัว อันนี้ก็จะเป็นทับทิม สวยๆครับพี่น้อง พาชม ต้นไม้ครับช่วงนี้ ไม่มีอะไรทำครับพาชมของสวยๆงามๆ ปลูกไว้ประดับบ้านครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องลาหุนเหมือนกันครับ เรื่องลาหุน พญาจงอาง นะครับ พญาจงอางส่วนมากอยู่นี่จะเป็นเรื่องลาหุนหลายครับก็จะมีหกหลงอยู่สามกระถางนะครับ นี่ นี่หกหลงครับอันนี้ก็หกหลงครับ หกหลง ต้นนี้ก็หกหลงครับตัวกัดสียังบ่มันครับ อันนี้คือทับทิม นะครับอันนี้ก็นกครับ นกกระทา อันนี้ก็จะเป็นแดงวัว นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบอนไซมะพร้าว ยังบ่มีเวลากรีดเลยพี่น้องเอ้ยสูงไปแล้วครับบอนไซมะพร้าวสวยๆนะครับ บอนไซมะพร้าวสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับวิธีการกรีดนะครับบอนไซมะพร้าวอยู่ครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น ฤาษีผสม นะครับ อันนี้เขาเรียกเพชรเจ็ดสีหรืออะไรเนี่ยครับจำไม่ได้นะครับ นี่ปลูกไว้ครับไว้ประดับบ้านนะครับเอาไปตกแต่งในห้องน้ำหรือว่า ในตัวบ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกกับ ที่นึงนะครับ คัน ปลูกไว้ประดับบ้านก็สวยนะพี่น้องวางจัดสวนสวยๆนี่ผมยังไม่ได้จัดสวนนะครับ นี่คือฤาษีผสมครับสวยๆเลยเป็นพุ่มนะครับ ไปซื้อไม้แค่ยอดเขาช่ำยอดสองยอดนี่ก็ ร้อยหนึ่งแล้วครับ ผมเลยเอามาขยายพันธุ์ใหม่ครับเพื่อว่า จะขยายพันธุ์ใหม่ครับเวลานั้นผมจะเอาออกไปขายนะครับ ฤาษีผสมอันนี้ก็จะเป็น โกเมนนะครับเสน่ห์จันโกเมน นะครับมันคล้ายๆกับเสน่ห์จันแดงนะครับแต่เสน่ห์จันแดงใบมันจะเรียวยาวสักหน่อยคือเหมือนใบโพ นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ก็จะเป็น Black Beauty โอ้ Black Magic Guy ครับ Black Magic Guy นี่คือเป็นบอนดำแหละครับบอนดำมันจะกลายครับ มันจะกลายพันธุ์มันจะออกใบเป็นด่างๆลายๆนะครับ บอน นี่คือ Black Magic นะครับหรือ อะโลคาเซียนะครับ อันนี้ขาขุนแผนครับ ขาขุนแผนใบสวยๆงามๆเลยครับ ขาขุนแผนใบสวยๆงามๆ อันนี้เป็นบอน ผม แนะนำเลยนะครับพวก บอนหูช้างบอนกระดาษก็ขายเป็นหัว เป็นไข่มันครับตามเพจตามหนังอย่าซื้อนะครับ ซื้อมาบ่มีด่างครับ ซื้อมาบ่มีด่างผมไม่ได้โจมตีเพจครับทุกเพจครับผมสั่งมาหลายเพจนะครับ สั่งมากอะ บ่ด่างครับ เขา โพสต์นั่นรับประกันด่างบ่ด่างเข้มให้คือเก่าครับทักไปมิดบอกเมดครับนี่ครับผม สั่งแม่หลายครับในโรงบอนก็หลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กล้วยป่าด่างครับกล้วยป่าด่างเลือดนกครับ มี ซื้อมา นะผมสั่งมาสิบกว่าต้น นะครับตายหมดนะครับ ตายหมด เหลือต้นเดียวนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษก้านดำครับ บอนกระดาษก้านดำนะครับพาชมต้นไม้สวยๆนี่แบ็ค อะโลคาเซีย ครับบอนดำครับ นี่ครับ Black Magic เนี่ยแหละครับเขาเรียกครับบอนดำ อันนี้ออกหลายๆแล้วแหละครับผมบ่ได้แยกมันเลยตายหมดครับนี่บ่มีเวลาแยกเลยครับ ไม่มีเวลาแยกอันนี้ก็จะเป็น บอนดำกายครับ Black Magic กายครับ ใบมันจะออกด่างๆพี่น้องเห็นบ่ครับ ด่างๆแต่ว่าบอนพวกนี้ครับถ้าบ่โดนแดด บ่ดำนะครับต้องเลี้ยงตากแดดและอย่าให้ขาดน้ำครับ บอนพวกนี้ ครับ นี่ครับ ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีเหนา อีเหนานะครับต้นแม่นะครับต้นแม่พันธุ์ครับ อันนี้ก็จะเป็นโคสุปโชคนะครับเนี่ย โคสุปโชคเห็นว่าพี่น้องคือมืดเถอะเนาะ โคสุปโชคครับสวยๆครับ ถ้าเลี้ยงไปนานๆมันจะมันจะกลายครับ โคสุปโชคกลายไปเป็น เขาเรียกอะไรนะไอ เงาะถอดรูปนะครับ อันนี้อีกต้นนะครับ คนเข้าใจ ผิดหลายนะครับนึกว่าเป็นหกหลงบ่แม่นนะครับ อันนี้คือ นารายณ์เรืองภพ นะครับนารายณ์เรืองภพให้สังเกตหูครับ เห็นไหมครับ หูมันจะมีแถบสีชมพูอมแดงนะครับ ช่วงหูเรามา ตรงสะดือมันนะครับ มันจะมีมันจะมีแถบเป็นชมพูเข้มอมแดงนะครับแล้วก็จะเหลือสีเขียวเลาะขอบหลายนะครับ จะเหลือสีเขียวกัดสีบ่หมดนะครับ นี่ก็จะเป็น ไอ เรื่องลาหุนกันครับกัดสียังยังบ่หมดนะครับแต่กัดสีหมดจะสวยนะครับกัดสีหมดเต็มใบเลยนะครับจะบ่มีสีเขียวเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น นางไหมครับ นางใบใบอ่อนใบอ่อนมันครับนี่ครับโอ้มืดแสง ครับ อันนี้เป็นต้นอ่อนอยู่ครับหัวประมาณโป้มือ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาแตงโม นะครับพี่น้องขาแตงโมนี่ครับขาแตงโมก็จะ เป็นตระกูลในกันพวกขาขุนแผนขานางพิมพ์นะครับแต่ว่าขาแตงโมเนี่ยสังเกตยังไงครับมันจะเป็นลายแถวขึ้นมาครับคือปีกนกนะครับเห็นป่ะครับ ที่สวยครับอันนี้กำลังขยายพันธุ์ครับอันนี้เกล็ดมังกร นะครับเกล็ดมังกรนี่ก็หายากนะครับ อันนี้ได้มาต้นหนึ่งครับกำลังเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็ จะพามาดู เขาเรียก Black Beauty Black Beauty นี่ครับ พระเอกในงานเลยครับนี่ครับ ใบใหญ่ๆเลยครับ ใบใหญ่ๆสวยๆเลยครับออกลูกเต็มครับนี่รอขยาย รอขยายพันธุ์ครับ รอขยายพันธุ์ ต้นนี้คือกันครับ ถ้าพวกนี้ถ้าใส่กระถางใหญ่ยิ่งกระโตนะครับ <coughs> ใส่กระถางใหญ่เนี่ยยิ่งแต่ใหญ่ยิ่งแต่โตครับสวยครับ ครับ ใบ ใบใหญ่เป็นฝุดครับออกลูกมาเพียบครับ ออกลูกมา เห็นไหมครับออกลูกเต็มเลยครับ ออกลูกมาเต็มเลย ครับผมปิดท้ายนะครับปิดท้ายคลิปนี้ นะครับด้วยบอนหนังจระเข้นะครับ อะโลคาเซียคอกระไดนะครับ ต้น ใบมันทานั้นแล้วมันจะขยูดแบบนี้ครับมันจะยิกจะงอแบบนี้นะครับ มันคล้ายบอน บอนดำนะครับ คล้ายๆ แบ็ค แบ็คเมจิกนะครับแต่ว่า ต้นมันจะดำนะครับต้นต้นมันจะดำ ต้นมันจะดำครับเห็นไหมพี่น้องดำแบบ ดำขึ้นมาเลยนะครับ นี่ก็คือต้นแม่พันธุ์ครับสองต้นผมเอาไว้ นี่ครับ เดินมาเมื่อคืนหนังจระเข้เลยนะครับเห็นมาพี่น้อง ชัดมาเนาะ นะครับ มันดำสวยๆออกอะไรพวกนี้จะแพงกว่า แบ็กเมจิกนะครับ พวกบอนหนังจระเข้นะครับส่วนมาก ไปซื้อก็จะโดนหลอกหลายนะครับโดนหลอกหลายว่าเป็นบอนหนังจระเข้นะครับแต่บ่แม่นนะครับให้สังเกตดีนะครับบอนหนังจระเข้เนี่ยใบมันจะขยุดนะครับหลังใบจะออกสี ออกม่วงๆนะครับใบอ่อนมันนะครับ จะออกม่วงๆ ออกดำเลยก็ได้ครับขา เหมือนกันกับต้นมันนะครับเหมือนกันกับลำต้นมันนะครับ ออกมา สวยๆนะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมนำไปเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้เท่านี้ครับพาชมสวนดอกไม้นะครับ สวัสดีครับ